นอกจากนำความสว่างไสวไปสู่พี่น้องไทยในภูมิภาคแล้ว พี เอ ยังมีกิจกรรมอีกหลายด้านค่ะ ไปติดตามกิจกรรมต่างๆในช่วง ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ จากนั้นมีข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะ
ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายสมลักษณ์กิ่งมาลา ผู้อำนวยการ พี เอ เขตหนึ่งภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Safety Day Big Cleaning Day กิจกรรมการประกวด Dream Garden พร้อมลงนามประกาศการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของ พี เอ เขตหนึ่งภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริเวณหน้าอาคารสกาดา มีผู้บริหารและพนักงานเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายไพรัตน์ตรีวิทยายน รองผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีและพลังงานไฟฟ้า พี เอ เขตสอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี นำผู้บริหาร พี เอ อำเภอสมเด็จ และ พี เอ สาขาย่อยคำม่วง เข้าเยี่ยมเยือนบริษัทอุตสาหกรรมน้ำตาลอีสานจำกัด ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของ พี เอ อำเภอสมเด็จ เพื่อรับฟังปัญหาข้อเสนอแนะ นำมาปรับปรุงคุณภาพการให้บริการของ พี เอ ให้ดียิ่งขึ้นต่อไป เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายทรงยศกาบสุวรรณ ผู้จัดการ พี เอ จังหวัดยโสธร เป็นประธานประชุมชี้แจงการดำเนินงานจัดตั้งศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารของราชการ ให้แก่การไฟฟ้าในสังกัด พี เอ เขตสอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน เก้า แห่ง เพื่อให้การดำเนินงานจัดทำแฟ้มข้อมูลตามพรบข้อมูลข่าวสารของราชการ เป็นไปอย่างถูกต้องตามข้อกำหนด และมีความพร้อมที่จะให้บริการข้อมูลข่าวสารกับประชาชนต่อไป
พี อี เอ เตือนผู้ใช้ไฟฟ้าระวังภัยในฤดูแล้ง ในช่วงฤดูแล้งของทุกปีมักเกิดพายุฤดูร้อนรุนแรง ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดไฟป่า ฟ้าผ่า ไฟไหม้ ลมพัดต้นไม้ หรือเสาไฟฟ้าหักล้มได้ จึงขอความร่วมมือประชาชน ร่วมป้องกันไฟป่า หลีกเลี่ยงการก่อกองไฟในช่วงที่มีลมแรง โดยเฉพาะการเผาหญ้าใกล้แนวสายไฟฟ้า ดูแลอาคารบ้านเรือนและป้ายต่างๆให้มั่นคงแข็งแรง หากพบต้นไม้ระสายไฟ พบเห็นต้นไม้ล้มทับเสาไฟฟ้า พบเห็นไฟฟ้าลัดวงจร ที่อาจก่อให้เกิดอันตราย แจ้ง หนึ่งหนึ่งสองเก้า พี อี เอ Call Center
ท่านจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญของกระทรวงมหาดไทย เพียงติดตามรับฟังช่วง มหาดไทยชวนรู้ ติดตามข่าวสารสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ผ่านสถานีวิทยุพิทักษ์สันติราษฎร์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติในช่วง มหาดไทยชวนรู้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ระหว่างเวลา สิบสองนาฬิกาห้านาที ถึง สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ม เมกะเฮิรตซ์ หรือ สวพ เก้าสิบเอ็ด หรือรับฟังสดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง บี เค เค ดอท คอม รับฟังย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ ดอท เอ็ม โอ ไอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช